One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็
สวัสดีครับ
เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Ford PPS สาขารามอินทร
ราม
หลักสี่รามอินทรา
า
นะครับผมอ่ะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็ตามที่ได้สัญญาครับน้องเต้ยพี่ท็อปจะพาไปภูค่านะครับผมไปดูตัวแต่งรถรุ่น
ค่ะ ค่ะ
Wildtrak กัน
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปดูตัวแต่งเรามาดูตัว original กันก่อน
เย
นะครับผม
จากโรงงาน
้
นี่
เลย
จากโรงงานเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พี่ลี่มาอธิบายครับว่าจากโรงงานรอยังไงครับ
ค่ะ
ได้ดิ
รอยังไงคะ
รุ่นนี้นะครับ Ford Wildtrak
มานี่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 
2.2 4x4 รุ่นท็อปสุดเลยนะครับเป็น
ค่ะ
นะครับ
พรีเมียมกระบะของ Ford ตัวนี้ขายดีมากๆเลย รุ่นนี้ดีไซน์ใหม่นะครับผม
มาจาก
เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ มีคลิปส้มตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์เป็นดีไซน์ใหม่เนาะคุณท็อปเนาะ
คือสีส้มทุกคัน
สีไหนก็สีส้ม
อ่าฮะ
สีภายนอกเป็นสีอะไรตรงนี้ก็เป็นสีส้มนะครับ
ค่ะ
ไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์เป็น LED นะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ
สวยงามเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ในส่วนของไฟ daytime นะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED เหมือนกัน
ค่ะ
นะ มาพร้อมกับความปลอดภัยก็คือเป็นเซ็นเซอร์
สี่จุด
4 จุดหน้า โอเค
ตัวนี้สีเพิ่มระบบอะไรมาให้นะนี่
เพิ่มระบบขับเคลื่อน4ล้อเข้ามานะเป็นระบบ
ครับผม
Adaptive Cruise Control
ครับผม
โอเค
ใช่ค่ะ
Adaptive Cruise Control
มาให้ด้วยโอ้โห
จะบอกว่ารถคันนี้เนี่ย ถอยจอดเองได้ด้วยนะ
อ่ะฮะ
อ่ะเดี๋ยวว่ากันไปทีละขั้นตอนเนาะไปทีละ
เราดูรอบนอกก่อน
ได้ครับได้ครับ ในส่วนของล้อนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นล้อลอยขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะครับ 265 60 R18
อันนี้เป็นสีใหม่เลยใช่ไหมคะ
เป็นสีใหม่เป็นรมดำเป็นดำเงาเลย
จากโรงงานเลย
จากโรงงานเลยนะครับ
สวยมาก
รอนะสุดหล่อเข้า
ใช่เข้าชุดกันเลย
ชุดกันเลย
ใช่ครับ พร้อมกับ
นะครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าแก้มเนาะสัญลักษณ์ bi-turbo
แก๊ปโลโก้ bi-turbo ครับผม
ไบเทอร์โบ
นะครับ
โอเค
กระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยวก็รมดำเป็นดำเงาเหมือนกัน
โอ้โห ทำเพิ่มมั้งครับ
ไม่ต้องทำเพิ่มว่านี่มาจากโรงงานเลยวันนี้เราคุยกันเรื่องรถมาจากโรงงานเลย
โอ้โห โอเค
original มาเป็นเซต
โอเค ใช
นี่
พร้อมกับในส่วนของมือจับนะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นระบบเปิดประตูอัจฉริยะเนาะ
อ่า
โอเค ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวให้น้องกล้องเป็นคนแนะนำเป็นไงบ้าง
ครับผมได้ครับในส่วน ของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี ระบบฝาท้ายผ่อนแรงมาให้นะครับผมนี่เลย
โอ้เบามาก
เบามากครับผมใช่คร ก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับผมได้
โอเคสุดยอดมากสติกเกอร์ลายใหม่นะครับผมเป็นตัว Ranger สีดำนะครับผมเข้ากับตัวรถเลย
ใช่สี Wildtrak สีทอง
นะครับผม สีของกันชนท้ายใหม่ก็เป็นสีดำเหมือนกันปกติไว้ถ่ายเป็นสี
อ่า
กราไฟครับ
กาไฟ
กาไฟ
นะครับผม
ก็เรามาดูที่ roll bar กันบ้างนะคะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเดิมจะเป็นสีดำล้วนเนาะ
อ่า
แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะพิเศษตรงมีขีดส้มด้วย แล้วตัวนี้จะมีให้สำหรับทุกสีเลย
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรถสีอะไรก็จะมีขีดส้ม
ครับผม
อืมโอเค
ทุกคัน
ก็ขออนุญาตขยายความจากดรนิดนึงนะครับผมตัวเดิมจะเป็นแบบนี้แหละนะครับผมแต่ว่าเป็นสีกาไฟ
อ่า อ่า
นะครับผมตัวใหม่จะเป็นสีดำเงา
อืมค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะครับจะเป็นออกสีดำเงาทั้งหมดเลยชุดแต่งของเขา
เพื่อให้เข้ากัน
ถูกต้องครับผมแล้วก็
ค่ะ
เพิ่มเติ
ทุกสีเพิ่มเติม
ใช่
มจะเป็น
อ่า
สีส้ม
<laughs> สติกเกอร์สีทองพิเศษ limited
ก ลิบส้มกลิบส้มโอ
ริมส้ม
<laughs> สีส้ม
เค
ริมส้มริมส้ม
พร้อมกับสัญลักษณ์สติ๊กเกอร์4x4เนาะด้านท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเค โอเคครับผมเมื่อกี้เราก็ไปพาชมรถในส่วนของออกมาจากโรงงานกันแล้วนะครับผมทีนี้
ค่ะ
เดี๋ยววิทยาจะพาไปดูในส่วนของรถที่แต่งหล่อๆเต็มลำเลย
เอาเลย
ครับผม
ค่ะ
ไปกันเลย
โอเคไปกันเลย
ไปกันเลย
เฮ้
เย้ มาถึงแล้ว
โอ้อ่ะโอเคครับผม
นี่เลยที่เราอยากพี่ท็อปจะพาเต้ยมาดูใช่ไหมคะอันนี้
ใช่คันนี้แหละครับผมที่เราได้คุยกันไว้
เหมาะกับสายลุยมาก
ที่เรารอกันมาทั้งเดือนนี่แหละคันนี้เลยครับผม
ใช่ ดู
สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
สูงเหรอครับผม
175
ไม่ใช่
อะไรวะเต้ย
ล้อสูงเท่าไหร่
อ๋ออ่ะพี่ท็อปสูง
อ่าฮะ
สำหรับสายลุยเนี่ย
เท่าไหร่คันนี้
ครับผมตัวนี้นะครับผมคือชุดยกชาร์จชุดยก8 นิ้วเลย
อือหื
8 นิ้วเลย
อ
8 นิ้วปกติเราก็เห็นแค่2 นิ้ว
นี่คือสุด
ใช่
4นิ้ว
ของสายลุยเลยใช่ไหมคะ8 นิ้ว
คลิปพี่ว่าสุดแล้วนะ
อืม
ใช่สุดละ
สุดแล้วนะครับผม
พี่ท็อปคะ อันนี้มันคือเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่าฮะไม่เคยเห็นใช่ปะล่ะ
ใช่ มันใหญ่มาก
ตัวนี้เป็นส่วนของ กันชนหน้านะครับผมกันชนหน้า
อือหือ
ทั้งชิ้น
ใช่ครับผมทั้งชิ้นเลย
ยกใหม่เลย
ยกใหม่เลยเป็นเหล็กชิ้นเดียว
อืม
นี่
นี่นะครับผมมา
ใหญ่
อืม
เสริมกับตัว
แล้วดูนี่ การแข้ง
ค่ะ
กันแข้งด้านล่าง
อืม
เป็นสัญลักษณ์ของภูคา
อ่า
ค่ะ
นะครับผม
บูคาไบฟิต
โอ้โหสวยมากนะ
สวยมาก
ดูไฮ
มันดู
สวยยันข้าง
โซ
เข้ากันมันดู
ล่างอ่ะ
อ่าฮะ
เข้ากัน
เอาผม
สูงสูงเนาะ
อดใจไม่อยู่แล้วพี่ลี่
จะแต่ง
ขอยืมตังค์หน่อย
จะแต่ง
อ่า
แล้วก็คันนี้ยก8
อ่าฮะ
นิ้ว
ครับผม
ค่ะ
ยก8 นิ้ว
เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของ ด้านข้างกัน
ด้านข้างบ้างดีกว่า
ด้านข้าง
โอเคครับผม
นี่ล้อเท่าไหร่คะพี่ท็อป
ครับผมน้องเต้ยตัวนี้เป็นในส่วนของแม็กขอบ 20นะ
อ่า
อือหือ
ครับผม ออปชั่นออฟตัวนี้นะผม37
อ๋อ
อือหือ
เราเน้นยางใหญ่ด้วยเนาะ
ใช
ยางใหญ่ยางอ่อฟโรด
ใช่ครับผม
อืม
ยางออฟโรดแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับซุ้มล้อ
ค่ะ
ใช่ครับ
9 นิ้ว
9 นิ้ว
9 นิ้วเลย
พร้อมหมุด
อ่าฮะครับผมโอ้โห
อืม อืม
โอเค แล้วนี่อะค่ะ อันนี้ บันไดใช่ไหม
เขาเรียกบันไดข้างครับน้องเต้ยนะครับผม
อ๋อบันไดข้าง
นี่ก็เป็นส่วนของ
ใช่
ผลงานของภู
คู่ค่าเลยใช่
ภูขา
คาเลยนะครับผม
บันไดข้างเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับผม
ค่ะ
สุดยอด
สวยงามมากนะครับผม
แข็งแรงมาก
อ่าฮะหรูหรานะครับผมอ่ะคันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของส่วนอื่นๆที่เราตกแต่งกันมา
อือฮึ ค่ะ
บาหลัง
บาหลังเหล็ก
นะครับผมบาหลังเหล็กนะครับผม
บาหลัง
บาหลังเหล็กใช่ครับผม
บึกบึนมาก
พร้อมไฟ
กันช นท้ายเป็นเหล็ก
กันชนท้ายเหล็ก
นะครับผมอ่าฮะ
อืม ค่ะ
โอ้โหสูงท่วมหัวน้องเต้ยเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
สุดยอดเลยคันนี้
คุณเต้ยก็ไม่เตี้ยนะ แต่รถมันสูง
<laughs>
เรามันสูงดูน้องเต้ยเตี้ยไปทันทีทันใดเลย
ใช่ครับ
นี่อุตส่าห์เสริมมานะเนี่ย
นะครับผม
เสิร์ฟมาแล้วนะโอเค
เสริมมาแล้ว
กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายนี่
อืมสวยมาก
คันนี้แต่งพิเศษนะแบบไม่เหมือนใครไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็น เลย
แบบ
ค่ะ
สไตล์เป็นสไตล์ของเขาเป็นสไตล์ของเขา
สุด สุดสุดสุดอเมริกันแท้
อืม
สุดยอด
นะครับผม
ค่ะ
อ่ะน้องเต้ยมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
อันนี้คือไฟนี่คือใช้ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช้ได้ครับผม
ใช้อย่าใช้ไปซื้อกาแฟอะไรไม่มีนะไม่ได้นะใช้อย่างนั้นไม่ได้
อ๋อโอเค <laughs> มุกตลอดอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
อ่ะ
อ่าฮะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูพาไปชมชุด
โอเค
ค่ะ
แต่งรอบๆคัน
ค่ะ
อือหือ
คันนี้เป็นป้ายแดงเลย
อืม
ออกมาจากโชว์รูมปุ๊บวิ่งเข้าสำนักเลย
อืม
แต่งเลย
อืม
ภูคาบายฟิกของเรานะครับผม
ค่ะ
อ่าฮะนี่ครับผมโอ้โหแบบ
มือจับอะไรมาครบเลยนะคุณท็อป
สุด สุดมากนะครับผมแบบลงตัวลายล้อแม็กลายยาง
มามามา
มา
มาคุณท็อป
เรามา ดูกันข้างหน้าอีกรอบดีกว่า
อ่า
แล้วสมมติถ้าลูกค้าเต้ยอ่ะอยากได้แบบนี้พี่ท็อปจัดให้ได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหคำถามนี้
ถามถูกคนอีกแล้ว
ถามถูกคนอีกแล้วครับผม ไม่ใช่ปัญหาครับน้องเต้ย
ไม่ใช่ปัญหาแค่
ลูกค้าจอง
อ่า
<laughs> แค่จองครับผมคุณรับสิทธิ์นั้นเดียวนี้
ใช่
นะครับผม
จองและซื้อออกรถกับเรา
ใช่
อยากได้แบบไหนเราจัดให้
ถูกต้องครับผมคือฟอร์ดน้องเต้ยชุดแต่งค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะ
หาร้านที่ยกแล้วจบค่อนข้างน้อย
อือหือ
แต่ของเรา warranty ให้ด้วยมายกที่ภูคานี้นะครับผม
ค่ะ
รับประกันให้ด้วย1 ปี
1ปีเต็ม
รับประกัน 1 ปีเต็ม
ใช
ใช่่
นะครับผมภูคาบายฟิตของเรา
ค่ะ
นี่เบอร์ต้นๆเลยนะร้านนี้เบอร์
เบอร์
อืม
ต้นๆของประเทศเลยนะบอกก่อนนะ
ต้นๆ เจ้าของสำนักก็ชื่อต้นครับ
ใช่
ถ้างั้นไม่ต้องคิดเยอะแล้ว
ครับ
ถ้ายังไงถ้าสนใจเนี่ยติดต่อเรามาเลยแล้วกันเนาะ
ครับผม
ติดต่อที่ไหนคะ
ตามนี้ข้างล่างนี่เลย
<laughs> ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ
นะครับผม
ตามลิงก์ด้านล่างนี้
อ่าตามลิงก์เลย
ทีมงานท็อปฟอร์ด
ค่ะ
by Ford PPS รามอินทราครับผม
หลายบายเลย
เข้าไปดูในส่วนของรถตัว standard ก่อน
อ่า
อ่า
แล้วก็มาคุยเรื่องแต่งกัน
standard ค่ะ
ถูกต้อง
นี่ครับผม
ว่าอยากได้แบบไหนบ้างเนาะ
มา list กันเลยนะครับว่าอยากได้แบบไหนอยากแต่งอะไรเพิ่มมา
อ่าฮะ
list กัน
ถูกต้อง
เราทำให้ได้หมดทุกอย่าง
ครับผมโอเคติดต่อกันมาเลยนะ
โอเค
ติดต่อเลย
ครับ
ติดต่อมาด้านล่างนี้นะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1.